สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องพ่อครัวหัวล้านนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ในซอยเรวดี สี่สิบสี่ ร้านนี้ผมซื้อกินบ่อยมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับมันจะมีกาแฟโบราณอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันเป็นร้านที่ขายในช่วงเช้าๆก็เริ่มประมาณตั้งแต่หกโมงครึ่งร้านปิดน่าจะประมาณสักสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงไปดูกันนะครับ เอาหมี่ข้าวน้ำใสครับ
แต่ลูกชิ้นปลา
เอารวมกันนะ
เลยไหมคะ
เดี๋ยวปรุงเลยครับ เท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาท
นี่ผมโอนแล้วนะครับจะ เอากาแฟโบราณร้อนครับแล้วก็ชาเย็นแก้วหนึ่งครับ
ศูนย์สามเหรอ เอ๊ะศูนย์สามไม่หน่อย
สแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ได้
อ่าเท่าไหร่ครับพี่
สี่สิบครับ
สี่สิบ ครับนี่ผมโอนแล้วนะครับ
ครับครับได้แล้วได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ยื่นแล้ว
ได้ครับขอบคุณครับ นะชาเย็น ของพี่กาแฟร้อน กาแฟโบราณ
ซื้อขนมจีนมาเยอะมากเลย
อะไรโหใช่เจที่พี่ซื้อประจำป่ะ <laughs> ต้องให้พี่จะมาแกะกาแฟร้อนกันก่อนนะครับนี่เป็นกาแฟโบราณราคาที่สิบห้าบาทส่วนถ้าเป็นชาเย็นนะอยู่ที่แก้วละยี่สิบราคาไม่แพงนะเข้มข้นมาก สำหรับเพื่อนๆที่กินกาแฟสดนะกาแฟโบราณพวกนี้เอาตรงๆก็คือมันแก้ง่วงไม่อยู่หรอกครับ ส่วนที่ชอบอีกอันนึงที่แกให้มานี่คือน้ำชานะ อารมณ์ใส่มาคล้ายๆเหมือนน้ำซุปนะฮะเราก็จะเทใส่น้ำชาไว้แบบนี้เอาไว้ดื่ม อืมหอมดี ชิมกาแฟของแกก่อน อืมเข้มสะใจ เดี๋ยวมาดูที่ก๋วยเตี๋ยวกันวันนี้เสียดายหมูแดงมันหมดที่ผมชอบของร้านนี้จะเป็นหมูแดงในก๋วยเตี๋ยวนะอันนี้ก็จะเป็นรวมพวกลูกชิ้นปลาพวกหมูสับ มันจะ มันจะหอม สิ่งที่ผมชอบก็คือน้ำซุปของแกนะ อันนี้ อ่ะเพื่อนๆดูในก๋วยเตี๋ยวนี่ ผมไม่ชอบเส้นหมี่ขาวก๋วยเตี๋ยวร้านไหนดีไม่ดีเนี่ยให้ดูตรงวิธีการลวกเส้นหมี่ขาวนะครับ ถ้าร้านไหนลวกเก่งๆเนี่ยเส้นมันจะเหนียวหนึบ นะฮะแต่ถ้าร้านไหนลวกไม่เป็นเนี่ยเส้นมันจะเปื่อย หรือไม่ก็เส้นก็จะแข็งไปเลยอ่าลองมาชิมดูกันนะฮะ ผม ไม่ได้กินมาน่าจะ เกือบเดือน คิดถึงรสชาตินี้พอดีช่วงนี้ป่วยก็เลยอยากกินอะไรน้ำซุปที่มันร้อนๆชอบอย่างหนึ่งเป็นลูกชิ้นปลา อืม อร่อยเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่สวัสดีครับ